สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ SiamCraft-TV นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาประกาศนะเรื่องเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Mod SiamCraft นะครับ ซึ่งตอนนี้เนื่องจาก หนึ่งจุดห้า มา หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะฮะ มาแล้วนะ ผมก็เลยจะเปลี่ยนเวอร์ชันของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอ่อ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง แต่ว่า mod เนี่ย เอ่อ วันก่อนที่ผมจะเปลี่ยนคือมัน mod มาแต่ว่าพอมันลงได้จริงๆมันลงไม่ได้ ผมก็เลยต้องต้องปิดเซิร์ฟไปก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวรอ mod ก่อนแล้วกัน mod มาเมื่อไหร่ก็จะเปิด แต่ว่าน่าจะน่าจะเอ่อเปิดก่อนวันที่ สิบห้า เมษายนนะ ก็คืออาจจะหลังสงกรานต์นะ เพราะว่าเออช่วงนี้ก็งานเยอะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครว่าแบบว่าไม่มีอะไรทำนะ ไม่ได้เล่นเซิร์ฟผม เออคนที่เล่นเซิร์ฟผมแล้วไม่มีอะไรทำเนี่ย ก็มาดูนี่ได้นะ The Minecraft War of Night Warrior นะ เป็นซีรีส์ Minecraft ใหม่ของทาง SiamCraft-TV นะครับ มันไม่ใช่ใหม่หรอกก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะครับ ก็อาจจะตัดต่อไม่เก่งหรือว่าไม่สวยอะไรมากก็ อ่า ยังไงก็อยากให้ชมนะ ก็เรื่องแรกนะ สำหรับวันนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนนะ ก็คือจะมาประกาศเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะ ว่าทำไมถึงปิด เอ้า เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไร เผื่อมีคนมาถามนะหลายคน คือทางเซิร์ฟเวอร์ เอ้ย ใน ในเว็บผมก็ประกาศไว้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะ ถ้าว่างๆก็มาดูซีรีส์นี้ได้นะ The Minecraft War of Night Warrior นะครับ ครับ สวัสดีครับ